ฮูทีทำลายสายเคเบิลใต้ทะเลแดงแล้วตัดสื่อสารเชื่อมสามทวีปเน็ต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลกส่อเดี้ยงวุ่นหนักไม่มีเรือที่จะกล้าเข้าซ่อมกลัวโดนโจมตีซ้ำจากเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะมีการรายงานจาก Blockdit World Update ว่าชาติตะวันตกกังวลเมื่อเยเมนมีการขู่ว่าหากสหรัฐและอังกฤษโจมตีสนามบินเยเมนจะทำการเอาคืนโดยการทำลายสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่ผ่านก้นทะเลแดงซึ่งจะเป็นการตัดช่องทางการสื่อสารที่เชื่อมยุโรปโดยนอกจากจะกระทบกับช่องทางการสื่อสารที่เชื่อมโยงกับทวีปยุโรปและทวีปอื่นๆแล้วยังเกิดผลกระทบใหญ่หลวงต่อตลาดการเงินโลกความปลอดภัยของข้อมูลด้วย ล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เว็บไซต์ Top War มีการออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์สำคัญในทะเลแดงว่าสื่อมวลชนอิสราเอลรายงานกลุ่มฮูทีของเยเมนได้มีการจัดการกับภัยคุกคามครั้งล่าสุดโดยการสร้างความเสียหายกับสายเคเบิลสื่อสารใต้ทะเลแดงเชื่อมระหว่างยุโรปแอฟริกาและเอเชียตามรายงานของโกฟสิ่งพิมพ์ของอิสราเอลในระหว่างการโจมตีครั้งหนึ่งโดยขบวนการอัลซาอัลลอหรือว่ากลุ่มฮูทีของเยเมนสายเคเบิลสื่อสารสี่เส้นที่มีการเชื่อมต่อจิบูตีในแอฟริกาตะวันออกและเจดาในซาอุดิอาระเบียได้รับความเสียหาย ไม่มีใครรู้ว่าฮูทีจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไรแต่สายเคเบิลของบริษัท เอ เอ อี วัน ซีซั่นแปด และ ที จี เอ็น ได้รับความเสียหายกล่าวกันว่าประเทศในอ่าวเปอร์เซียและอินเดียได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดจากการโจมตีดังกล่าวทั้งนี้ค่ะมีการตั้งข้อสังเกตว่าปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกมากถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่านสายเคเบิลในใต้ท้องทะเลพวกเขาเชื่อมโยงแอฟริกาและเอเชียยุโรปใต้และภูมิภาคอินโดแปซิฟิกการซ่อมแซมสายเคเบิลที่เสียหายจะใช้เวลาอย่างน้อย แปด สัปดาห์เนื่องจากความเสียหายนั้นอยู่ในเขตของฮูทีซึ่งเป็นความเสี่ยงที่สำคัญสำหรับบริษัทด้านการสื่อสารไม่มีใครสามารถที่จะหยุดพวกเขาจากการยิงใส่เรือซ่อมได้บริษัทโทรคมนาคมจะถูกบังคับให้มองหาบริษัทที่จะตกลงดำเนินงานซ่อมแซมและมีแนวโน้มที่จะจ่ายค่าเบี้ยประกันที่มีความเสี่ยงสูงให้กับพวกเขาแนวร่วมตะวันตกค่ะตกอยู่ในความยุ่งเหยิงอีกครั้งปรากฏว่าไม่เพียงแต่จะไม่สามารถที่จะปกป้องเรือบรรทุกสินค้าที่เดินทางผ่านทะเลแดงและอ่าวเอเดนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการสื่อสารใต้น้ำด้วยการวางระเบิดกลุ่มฮูทีไม่มีประโยชน์และไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงได้เช่นกันและการเก็บกองเรือทั้งหมดไว้นอกชายฝั่งเยเมนนั้นมีราคาแพงมากขณะที่ในวันเดียวกันค่ะท็อปวอลก็ยังมีการระบุถึงสิ่งพิมพ์นานาชาติของฝรั่งเศสเปิดเผยได้ว่ากองทัพอิสราเอลไม่ได้มีการวางแผนที่จะละทิ้งปฏิบัติการภาคพื้นดินที่วางแผนไว้ในรูปแบบของการรุกรานขนาดใหญ่ในเมืองราฟาซึ่งนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลมักจะเรียกเมืองนี้ว่าป้อมปราการสุดท้ายของฮามาส ตามแหล่งข้อมูลต่างๆพลเรือนในราฟาค่ะมีตั้งแต่ หนึ่ง ล้านถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มค่ะที่ย้ายมาจากพื้นที่อันตรายกว่าในฉนวนกาซามาก่อนสำหรับราฟานั้นในการโจมตีที่ผู้นำอิสราเอลพิจารณาว่าถึงจุดสุดยอดแล้วเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาตามที่สื่อสิ่งพิมพ์ของฝรั่งเศสซาฮานได้มีการนำเสนอแผนการอพยพประชากรออกจากเขตสู้รบในฉนวนกาซาต่อคณะรัฐมนตรีรวมถึงแผนปฏิบัติการในอนาคตไม่มีการให้รายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการอพยพหรือการย้ายสถานที่และแผนเองก็ดูแปลกเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่ามีพลเรือนอย่างน้อย หนึ่ง ล้านคนในราฟารวมถึงผู้ลี้ภัยด้วยทางการอิสราเอลจะอพยพพวกเขาไปที่ใดไปยังประเทศเพื่อนบ้านอียิปต์หรือไม่แต่ทางการอียิปต์ก็ไม่พอใจกับแนวคิดนี้ผู้บัญชาการใหญ่ของสำนักงานผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ฟิลิปเป้และชาลินีกล่าวว่าความอดอยากในฉนวนกาซายังคงที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้หากอิสราเอลยอมให้หน่วยงานด้านมนุษยธรรมให้ความช่วยเหลือที่สำคัญ